สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jackt Movie Channel ช่องเล่าหนัง สปอยหนัง สรุปทฤษฎีหนัง วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับมัลคอมนักจิตวิทยาเด็ก ที่ชีวิตพังเพราะเขาล้มเหลวในการให้คำปรึกษากับเด็กคนหนึ่ง จนเมื่อเขามาพบกับเด็กอีกคนหนึ่งที่คล้ายกันกับเด็กคนก่อน และครั้งนี้เขาคิดว่าจะต้องช่วยเด็กคนนี้ให้ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปพบกับหนังเรื่อง The Sixth Sense หรือชื่อภาษาไทย Sixth Sense สัมผัสสยอง ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาของหนัง หากท่านต้องการรับชมหนังเรื่องนี้ด้วยตัวท่านเอง โปรดปิดวิดีโอนี้ เปิดเรื่องมาเราจะพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเดินลงมาในห้องเก็บไวน์ด้วยชุดเดรสสีม่วง เธอสอดสายสายตาเลือกไวน์ไปสักครู่ก็เจอไวน์ที่เธอต้องการ ขณะที่เธอได้ไวน์ที่ต้องการแล้วนั้น จู่ๆเธอก็รู้สึกแปลกๆ และเธอก็ยังรู้สึกหนาวขึ้นมาอีกด้วย เธอจึงรีบเดินขึ้นไปบนบ้านอย่างรวดเร็ว เธอเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นพร้อมกับยื่นเสื้อกันหนาวให้กับชายอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น เพื่อให้เขาสวมมันไว้เนื่องจากอากาศเริ่มหนาวแล้ว ทั้งสองกำลังฉลองที่ชายหนุ่มได้ใบประกาศเกียรติคุณจิตแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิดีเด่น สาขาจิตวิทยาเด็ก เมื่อคุยกันได้สักครู่ ทั้งสองคนก็เริ่มที่จะมีอารมณ์อย่างว่ามากขึ้น ทั้งสองคนจึงพากันไปที่ห้องนอน ขณะที่กำลังดื่มด่ำกันอยู่นั้น จู่ๆหญิงสาวเธอก็ได้พบว่าที่พื้นใกล้หน้าต่าง มีของใช้และเศษกระจกตกอยู่ เมื่อเธอมองไปที่หน้าต่างก็พบว่าหน้าต่างแตก ขณะที่กำลังตะลึงกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีเงาผ่านพวกเขาไป เขาทั้งสองมองตามไปที่ห้องน้ำ มอคอมเดินไปที่ห้องน้ำช้าๆอย่างระมัดระวัง เขาพบว่ามีชายคนหนึ่งล่อนจ้อนสวมแต่กางเกงในอยู่ในห้องน้ำ ชายคนนั้นเขามีท่าทีหวาดวิตก มอคอมบอกหญิงสาวว่าแอนนาอย่าขยับ อย่าส่งเสียง ทำให้เรารู้ว่าแฟนของมอคอมชื่อว่าแอนนา มอคอมพยายามบอกกับชายคนนั้นว่าที่บ้านเขาไม่มียาเสพติดให้เสพ ชายคนนั้นเมื่อได้ยินที่มอคอมบอก เขาก็เดินเข้ามาหามอคอมอย่างรวดเร็ว เขาเริ่มพูดจาแปลกๆ แอนนาจึงถามเขาว่าเขาต้องการอะไร ชายคนนั้นบอกว่าเขามาทวงสัญญา มอคอมถามว่าผมรู้จักคุณเหรอ เขาตอบว่าจำคนไข้ของคุณไม่ได้เหรอ แล้วเขาก็เริ่มพูดเกี่ยวกับสิ่งที่มอลคอมเคยประเมินตัวเขาไว้ มอลคอมเริ่มนึกออก เขาเรียกชายหนุ่มว่าวินเซนต์เกรย์ จากนั้นมอลคอมก็เริ่มพูดเกลี้ยกล่อมวินเซนต์ แต่วินเซนต์ก็มีท่าทีเปลี่ยนไป เขาเดินไปที่อ่างล้างมือและหยิบปืนขึ้นมา จากนั้นเขาก็หันมายิงมอลคอมหนึ่งนัด แล้วต่อมาเขาก็เอาปืนจ่อหัวตัวเองและลั่นไก ภาพตัดมาที่มอลคอมที่เอามือกุมท้องโดยมีแอนนารีบเข้ามาดูอาการ จากนั้นภาพก็ค่อยๆมืดลง หนังตัดมาที่ฤดูใบไม้ร่วงปีต่อมา เราจะเห็นมัลคอมที่นั่งดูกระดาษที่เขาเขียนวินิจฉัยอาการของวินเซนต์เกรย์ตอนสิบขวบ และประตูบ้านหลังหนึ่งก็เปิดออก มีเด็กชายคนหนึ่งเดินออกมา มัลคอมมองไปที่เด็กชายและเหลือบมองที่กระดาษวินิจฉัยอาการอีกแผ่น เผยให้เห็นชื่อของเด็กคนนี้ เขามีชื่อว่าโคเซีย อายุเก้าขวบ ในกระดาษยังบอกอีกว่าพ่อแม่ของโคหย่ากัน เป็นเด็กที่ไม่เข้าสังคม และมีโอกาสที่จะเป็นวิกลจริต โคหยิบแว่นตาออกมาสวมและรีบกึ่งเดินกึ่งวิ่งอย่างรวดเร็ว มัลคอมรีบเดินตามไปทันที โควิ่งมาจนถึงโบสถ์แห่งหนึ่ง เขารีบเข้าไปในโบสถ์ทันที มัลคอมตามเข้าไปก็พบโคที่กำลังเล่นหุ่นฟิกเกอร์อยู่ มัลคอมแนะนำตัวว่าเขาเป็นหมอ และเขาขอโทษที่ไม่ได้ไปตามนัดวันนี้ มัลคอมเริ่มชวนโคคุย นั่นทำให้โคเริ่มคลายความกังวลและคุยกับมัลคอม ขณะที่คุยกัน มัลคอมก็เห็นรอยแผลที่ข้อมือของโค เมื่อคุยกันได้สักครู่ โคก็ลุกขึ้นและหยิบกระเป๋าขึ้นสะพาย โคถามมัลคอมว่าจะได้เจอกันอีกไหม มัลคอมบอกว่าได้สิ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร แล้วโคก็เดินออกจากโบสถ์ไป แต่ก่อนที่โคจะออกไป เขาแอบหยิบตุ๊กตาเซรามิกพระเยซูไปด้วยตัวหนึ่ง และมัลคอมก็มองเห็นทั้งหมดที่โคทำ ภาพตัดมาที่ตอนกลางคืน มัลคอมกลับมาถึงบ้าน เขาพบว่าแอนนาหลับไปก่อนแล้ว มัลคอมไปนั่งที่เตียงข้างๆแอนนา แอนนาขดตัวแล้วดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมที่ไหล่ มัลคอมเดินลงบันไดมาข้างล่าง เขาจะเปิดประตูลงไปชั้นใต้ดิน แต่ประตูเปิดไม่ออก เขาจึงล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงเพื่อหยิบกุญแจ มัลคอมลงมาที่ชั้นใต้ดิน เขาเปิดกล่องเอกสารและหยิบพจนานุกรมภาษาละตินออกมา มัลคอมนั่งแปลข้อความภาษาละตินที่โคเคยพูดกับเขาก่อนหน้านี้ ภาพตัดมาที่บ้านของโค แม่โคกำลังยุ่งกับการแต่งตัว และพยายามปิดลิ้นชักและตู้ที่ถูกเปิดทิ้งไว้ จากนั้นโคก็เดินเข้ามา แม่ของโคเรียกให้เขาทานอาหารเช้า และแม่ของโคก็เห็นว่าเนคไทของโคมีรอยเปื้อน เธอจึงถอดเนคไทของโคแล้วเอาไปใส่เครื่องซักผ้า เมื่อเธอกลับมาก็ต้องร้องตกใจเมื่อพบว่าลิ้นชักและตู้เกือบทุกบานถูกเปิดออก แม่ของโคถามว่าลูกมาเปิดตู้หาอะไร โคอึกอักก่อนจะตอบไปว่าหาป๊อปทาร์ต แม่ของโคชี้ไปที่ป๊อปทาร์ตที่อยู่ในตู้ใบหนึ่งที่ถูกเปิดออก แม่ของโครู้สึกแปลกๆและทำสีหน้าครุ่นคิด โคจึงถามว่าแม่คิดอะไรเกี่ยวกับผมฮะ แม่ของโคบอกว่าเธอคิดหลายอย่าง โคถามต่อว่าเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับผมใช่ไหมฮะ แม่ของโครีบเข้ามาปลอบและบอกโคว่าเธอไม่ได้คิดอะไรร้ายๆเกี่ยวกับโคเลย สักครู่ก็มีเสียงกริ่งดังที่หน้าบ้าน โคบอกแม่ว่าทอมมี่เพื่อนเขามารอแล้ว ก่อนโคจะไปแม่โคถามว่าไม่เอาป๊อปทาร์ตไปกินเหรอ ก่อนจะหยิบป๊อปทาร์ตให้โค เมื่อโคลงมาข้างล่าง โคกับทอมมี่โบกมือให้แม่ของโค และทั้งสองก็รีบวิ่งไป แต่เมื่อเดินออกมาจากหน้าบ้านไม่ไกล ทอมมี่ก็เปลี่ยนท่าที อันที่จริงทั้งสองคนแกล้งเล่นละครตบตาเพื่อให้แม่ของโคสบายใจ และทอมมี่ก็เดินจากไป ปล่อยให้โคเดินไปโรงเรียนคนเดียว ภาพตัดมาที่หน้าโรงเรียน โคยืนจ้องมองโรงเรียนราวกับว่าไม่อยากเข้าไปข้างใน แต่สุดท้ายโคก็เข้าไปด้านใน และภาพก็ตัดมาที่บ้านของโค แม่ของโคและมัลคอมนั่งรอโคอยู่ที่บ้าน พอโคเปิดประตูเข้ามา แม่ของโคก็เดินไปรับที่หน้าประตูและบอกโคว่าถ้าลูกมีอะไรก็บอกแม่ได้นะโคพยักหน้าทั้งสองคนจึงพูดเล่นถึงสิ่งดีๆที่ทั้งสองอยากให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองนั่นทำให้โคยิ้มออกมาได้แม่ของโคจึงบอกว่าจะทำแพนเค้กให้กินแล้วโคก็เดินมาหามัลคอมมัลคอมถามโคว่าจะนั่งไหมโคส่ายหน้ามัลคอมถามต่ออีกว่าวันนี้อยากคุยไหมโคส่ายหน้าอีกครั้งมัลคอมจึงเสนอว่าให้เล่นเกมอ่านใจถ้าเขาทายถูกให้โคเดินมาที่เก้าอี้หนึ่งก้าวถ้าเขาทายผิดให้โคโคถอยหลังไปที่ประตูหนึ่งก้าวถ้าโคมาถึงเก้าอี้ก็ให้นั่งลงแต่ถ้าไปถึงประตูก็สามารถไปได้โคทำหน้าลำบากใจก่อนที่จะตกลงมัลคอมจึงทายว่าโคคิดว่าเขาไม่สามารถช่วยโคได้พูดจบโคก็เดินมาที่เก้าอี้หนึ่งก้าวมัลคอมทายต่ออีกว่าโคกังวลในสิ่งที่แม่เขาบอกคนอื่นไม่ได้ถึงสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นกับเขาพูดจบโคก็เดินเข้าไปอีกหนึ่งก้าวมัลคอมทายต่อว่าโคมีความลับแต่ไม่อยากบอกเขาพูดจบโคก็เดินเข้าไปอีกหนึ่งก้าวตอนนี้แค่ทายถูกอีกครั้งเดียวโคก็จะนั่งที่เก้าอี้แล้วมัลคอมมองที่นาฬิกาบนข้อมือของโคและพูดว่าพ่อของโคให้นาฬิกาไว้ก่อนที่เขาจะจากไปพูดจบโคก็เดินถอยหลังหนึ่งก้าวพร้อมกับบอกว่าพ่อลืมไว้ในลิ้นชักมัลคอมจึงทายต่อว่าโคอยู่โรงเรียนเป็นเด็กดีไม่เคยก่อปัญหาร้ายแรงพูดจบโคก็เดินถอยหลังหนึ่งก้าวโคบอกว่าเขาเคยวาดรูปชายที่ถูกไขควงแทงคอตายจากนั้นทุกคนเรียกประชุมผู้ปกครองแม่ของเขาร้องไห้ใหญ่มากโคจึงถามมัลคอมว่าคุณรู้ไหมว่าผมคิดอะไรอยู่มัลคอมบอกว่าเขาไม่รู้ว่าโคคิดอะไรอยู่นั่นทำให้โคเดินถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าวแล้วโคก็บอกว่าผมคิดว่าคุณใจดีแต่คุณช่วยผมไม่ได้พูดจบโคก็เดินกลับเข้าห้องไปภาพตัดมาที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งมัลคอมเดินเข้าไปหาแอนนาที่นั่งอยู่คนเดียวเขาบอกว่าเขานึกว่านัดกันอีกร้านหนึ่งเขานั่งลงและกล่าวขอโทษแอนนาเรื่องการรักษาเวลามัลคอมระบายเรื่องงานให้เธอฟังเขาบอกแอนนาว่าโคคล้ายกับวินเซนต์ชายหนุ่มเสียสติที่เคยยิงเขาก่อนหน้านี้ในขณะที่เขาพูดอยู่นั้นบริกรก็นำบิลค่าเครื่องดื่มมาวางในขณะที่มัลคอมกำลังจะหยิบบิลขึ้นมาจู่ๆแอนนาก็ดึงบิลไปและเธอก็จ่ายบิลเองมัลคอมคิดว่าเธอไม่พอใจเขาจึงกล่าวขอโทษแอนนานิ่งไปครู่หนึ่งพร้อมกับถอนหายใจเธอบอกว่าสุขสันต์วันครบรอบพูดจบเธอก็ลุกจากไปอย่างรวดเร็วโดยไม่รอมัลคอมและภาพก็ตัดมาที่มัลคอมและโคกำลังเดินด้วยกันทั้งสองคุยกันเรื่องที่แม่ของโคไม่รู้ว่าทอมมี่ไม่ชอบโคมัลคอมถามว่าแม่เธอรู้เรื่องนี้ไหมโคบอกว่าเขาไม่บอกแม่เองเขาไม่อยากให้แม่มองว่าเขาบ้าเหมือนที่คนอื่นมองเขามัลคอมบอกโคว่าไม่ต้องสนใจในสิ่งที่คนอื่นคิดอย่าให้คนอื่นมาตัดสินตัวเธอเอง และภาพก็ตัดมาที่บ้านของโคแม่ของโคกำลังทำงานบ้านแต่แล้วเธอก็มาหยุดดูรูปถ่ายของเธอกับโคเธอสังเกตเห็นแสงสีฟ้าที่ติดอยู่ในรูปแสงนั้นดูเผินๆอาจจะเหมือนกับแสงไฟที่สะท้อนกับเลนส์ของกล้องแต่เธอสังเกตได้ว่ามันมีอยู่ทุกรูป และภาพก็ตัดมาที่โคที่อยู่ในห้องนั่งเล่นกับมัลคอม ทั้งสองคนคุยกันเรื่องพ่อของโค มัลคอมแนะนำให้โคเขียนระบายความรู้สึกลงในกระดาษ มัลคอมยังถามต่อว่าเธอเคยเขียนไหม โคบอกว่าเคย มัลคอมเลยถามว่าเขาเขียนอะไร โคบอกว่าคำด่าทอ ในระหว่างที่ทั้งสองคุยกันอยู่นั้น แม่ของโคก็ไปเจอกระดาษที่โคเขียนไว้ ในนั้นมีแต่คำหยาบคาย ตัดมาที่โคและมัลคอม มัลคอมลุกขึ้นกำลังที่จะกลับ เขาถามโคว่าถ้ามีอะไรที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงได้ เธออยากได้อะไร โคเลยบอกว่า ผมขอเป็นสิ่งที่ไม่อยากได้ได้ไหม มัลคอมพยักหน้าและพูดว่าตกลง โคบอกว่าผมไม่อยากกลัวอีกต่อไปแล้ว ภาพตัดมาที่มัลคอมที่กำลังหาข้อมูลที่จะรักษาอาการทางจิตให้โค จู่ๆก็มีเสียงกดออดหน้าบ้าน มัลคอมตะโกนถามแอนนาว่าจะไปเปิดไหม แต่แอนนาก็ไม่ตอบ เขาเลยถามแบบเดิมไปอีกครั้ง แอนนาก็ไม่ตอบเช่นเดิม สักครู่เขาก็ได้ยินเสียงคนคุยกันที่หน้าบ้าน เป็นเสียงแอนนากับผู้ชายคนหนึ่ง จากบทสนทนาผู้ชายคนนั้นมาชวนแอนนาออกไปข้างนอก แต่แอนนาปฏิเสธ ชายคนนั้นล่ำลาแอนนา มัลคอมจึงเดินมาที่กระจกที่สามารถมองเห็นหน้าของชายคนนั้นได้ เขาเห็นชายคนนั้นลุกลี้ลุกลน มัลคอมพูดกับตัวเองเบาๆว่าไปซะไอ้หัวงู แล้วชายคนนั้นก็จากไปด้วยอาการหงุดหงิด ตัดมาที่โคที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ ครูถามทุกคนในชั้นเรียนว่ารู้ไหมว่าโรงเรียนนี้เมื่อร้อยปีก่อนเคยใช้เป็นสถานที่อะไร โคยกมือขึ้นแล้วตอบว่าใช้เป็นที่แขวนคอนักโทษ ครูรีบบอกทุกคนว่าที่นี่เคยเป็นที่ว่าการศาลใช้สำหรับร่างกฎหมาย ครูยังบอกอีกว่าไม่รู้ใครบอกโคแบบนั้น แต่เขาแค่หลอกให้โคกลัวเท่านั้น แล้วเพื่อนในห้องก็หันมามองโคด้วยสายตาแปลกๆ โคจึงบอกครูว่าเขาไม่ชอบให้มองเขาแบบนั้น ครูประหลาดใจและพยายามที่จะอธิบาย แต่โคก็เรียกครูว่าสแตนลีย์ติดอ่าง โคยังบอกอีกว่าครูติดอ่างตอนที่เรียนที่นี่จนกระทั่งมัธยม ขณะที่ครูเดินเข้ามาพยายามหยุดให้โคพูดล้อเลียน และดูเหมือนว่าครูกำลังจะเริ่มติดอ่าง โคก็ยังตะโกนเรียกชื่อครูว่าสแตนลีย์ติดอ่าง จนกระทั่งครูทนไม่ไหวจึงทุบไปที่โต๊ะของโคและพูดติดอ่าง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ห้องสมุด โคถูกกักบริเวณในห้องนั้นเนื่องจากล้อเลียนครูสแตนลีย์ มัลคอมเดินไปนั่งฝั่งตรงข้ามกับโค โคบอกว่าตอนนี้เขาไม่อยากคุย มัลคอมจึงโชว์มายากลให้โคดู มัลคอมหยิบเหรียญขึ้นมาไว้ในมือซ้าย เขาตบมือเข้าหากันแล้วบอกว่าเหรียญย้ายไปมือขวาแล้ว จากนั้นเขาก็เขย่ามืออีกครั้งและตบไปที่หน้าอก เขาบอกว่าตอนนี้เหรียญย้ายไปอยู่ในกระเป๋าเสื้อแล้ว จากนั้นเขาก็เขย่ามืออีกครั้ง แล้วเขาก็บอกว่าเหรียญกลับมาอยู่ที่มือซ้ายเหมือนในตอนแรกแล้ว โคบอกว่ามันไม่ใช่มายากล เหรียญอยู่ในมือซ้ายตลอดเวลา โคยังบอกอีกว่าไม่คิดว่ามัลคอมจะขี้เล่น มัลคอมกลับมาที่บ้าน เขาเจอว่าวิดีโองานแต่งของเขาเปิดอยู่ เขานั่งดูด้วยใบหน้าที่มีความสุข จากนั้นมัลคอมก็เดินขึ้นบันไดและเข้าไปในห้องน้ำ เขาเห็นว่าแอนนาอาบน้ำอยู่ และเขาก็เหลือบไปเห็นยาคลายเครียดที่แอนนาใช้ มัลคอมครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็กลับลงมาชั้นล่าง เขาเดินไปที่ห้องใต้บันได แต่เขาเปิดประตูไม่ได้เพราะเขาลืมกุญแจ ภาพตัดมาที่งานเลี้ยงวันเกิดแห่งหนึ่ง โคกำลังโชว์มายากลเหรียญที่มอลคอมแสดงให้ดูคราวก่อนให้เด็กในงานคนหนึ่งดู แต่ดูเหมือนเด็กคนนั้นจะไม่ค่อยปลื้มมายากลนั้นเท่าไหร่ ภาพตัดมาที่โคมานั่งคนเดียวที่บันได เขาเห็นลูกโป่งใบหนึ่งลอยขึ้นไปติดเพดาน เขาเดินตามลูกโป่งขึ้นไป เมื่อโคเดินขึ้นมาเขาก็ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่ง เขาขอร้องให้เปิดประตู แต่ประตูนั้นเปิดอยู่แล้ว ที่ด้านล่าง ทอมมี่ยืนคุยกับแดเรนเจ้าของวันเกิดอยู่ที่หัวบันได ระหว่างที่คุยกับแดเรนอยู่นั้น ทอมมี่ก็เงยหน้าขึ้นไปเห็นโค ทอมมี่จึงคิดอะไรได้บางอย่าง เขาจึงชวนแดเรนขึ้นไป เมื่อมาถึงทอมมี่ก็ชวนโคเล่นเกมขังห้องมืด โคไม่รู้ว่าเกมนั้นเล่นยังไง จู่ๆทอมมี่กับแดเรนก็ล็อกแขนโค แล้วเอาโคไปขังไว้ในห้องที่มีเสียงผู้ชายดังออกมา โคร้องโวยวายและทุบประตู ด้านล่างแม่ของโคที่ได้ยินเสียงร้องแว่วๆ มองขึ้นไปข้างบนของบันได เธอเดินตามเสียงขึ้นมาก็ได้ยินเสียงร้องชัดขึ้น เธอรีบขึ้นบันไดผ่านทอมมี่และเดเลนที่ยืนงงอยู่ เธอพยายามที่จะเปิดประตูบานนั้นแต่มันไม่ยอมเปิด สักพักก็มีเสียงปลดล็อกประตู แม่ของโคเปิดประตูออกก็พบกับโคที่สลบไปแล้ว ภาพตัดมาที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเขาปกติดี ให้พักสักหน่อยก็จะดีขึ้น หมอพูดต่อว่ามีรอยฟกช้ำบนตัวเขา มอลคอมถอนหายใจทันที แม่ของโคบอกว่าเป็นรอยที่เกิดจากการเล่นกีฬา หมอมองหน้าแม่ของโคเหมือนไม่เชื่อที่เธอพูด แม่ของโคถามว่าหมอคิดว่าเธอตีลูกเหรอ หมอจึงบอกว่านักสังคมสงเคราะห์จะถามอะไรเธอสักหน่อย จากนั้นมอลคอมก็เดินมาหาโคที่นอนพักอยู่ โคมีอาการหวาดวิตก มอลคอมจึงเล่านิทานให้โคฟัง แต่พอเล่าไปได้สักพัก โคก็บอกว่ามอลคอมไม่เคยเล่านิทานมาก่อนใช่ไหม แล้วโคก็ถามอีกว่าทำไมเขาถึงเศร้า มอลคอมบอกว่าเขาไม่ควรพูดเรื่องตัวเอง โคจึงเบือนหน้าไปมองนอกหน้าต่าง มอลคอมจึงตัดสินใจเล่าเรื่องของเขาเอง เขาเล่าว่าเขาช่วยเด็กคนหนึ่งไว้ไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เปลี่ยนไป เขามีปัญหากับภรรยาและแทบจะไม่คุยกัน แต่เมื่อเขาเจอโค เขาตัดสินใจที่จะช่วยโค เพราะโคเหมือนเด็กคนนั้นมาก ถ้าช่วยโคได้ก็เหมือนได้ช่วยเด็กคนนั้นด้วย โคจึงถามว่าแล้วเรื่องนี้จบยังไง มอลคอมบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน จากนั้นโคก็ตัดสินใจเล่าความลับของเขา โคบอกว่าเขาเห็นวิญญาณคนตาย มอลคอมถามว่าตอนฝันเหรอ โคส่ายหัว มอลคอมถามต่ออีกว่าตอนตื่นเหรอ โคพยักหน้าทันที มอลคอมถามต่อว่าเห็นผีที่อยู่ในหลุมศพเหรอ โคส่ายหัวแล้วบอกเขาว่าเขาเห็นผีที่เดินปะปนกับคน พวกนั้นมองไม่เห็นกันเอง พวกเขาเห็นเฉพาะสิ่งที่พวกเขาอยากจะเห็น พวกเขาไม่รู้ตัวว่าตายแล้ว มอลคอมถามต่ออีกว่า เธอเห็นผีบ่อยแค่ไหน โคบอกว่าเห็นตลอดเวลาและเห็นทุกที่ โคถามมอลคอมว่าคุณจะไม่เผยความลับของผมใช่ไหม มัลคอมบอกว่าเขาจะไม่บอกใครเขาสัญญา โคขอให้มัลคอมอยู่เป็นเพื่อนจนเขาหลับ ภาพตัดมาที่มัลคอมที่ยืนบันทึกเสียงอยู่ริมถนน เขาบอกว่าเคสของโคหนักกว่าที่คิด เขาเชื่อว่าที่โคเห็นผีเนื่องมาจากอาการจิตหลอน ทางเดียวที่จะรักษาคือส่งเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลจิตเวช ตัวมัลคอมไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้ว และภาพก็ตัดไปที่แม่ของโคที่กำลังอุ้มโคที่หลับอยู่เข้ามาในบ้าน เธออุ้มโคไปนอนบนที่นอนและถอดรองเท้าออก แต่แล้วแม่ของโคก็เห็นเสื้อขาด เธอเลิกเสื้อดูก็พบว่ามีรอยแผลเหมือนโดนข่วน เธอจึงโทรไปหาแม่ของทอมมี่เพื่อคุยเรื่องการแกล้งกันของเด็ก ตัดมาที่ตอนเช้า โคเดินไปฉี่ในห้องน้ำ จู่ๆก็มีคนเดินผ่านหน้าห้องน้ำไป โคหันไปด้วยสีหน้าหวาดวิตก โคเดินตามไปที่ห้องครัว โคเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เขาคิดว่านั่นคือแม่ของเขา เขาจึงเรียก แต่เมื่อผู้หญิงคนนั้นหันมาปรากฏว่านั่นไม่ใช่แม่ของเขา เธอมีใบหน้าที่ฟกช้ำ เธอพูดว่าแกไม่สามารถทำร้ายฉันได้อีกต่อไปแล้วเลนนี่ พร้อมทั้งชูให้ดูแขนที่มีรอยกรีด โคที่เห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปในเต็นท์ที่อยู่ในห้องนอนเขา ภาพตัดมาที่โรงเรียน วันนี้มีการแสดงละคร จากนั้นมัลคอมก็เดินคุยกับโคที่ทางเดิน ทั้งสองคุยกันเรื่องการแสดงวันนี้ และมัลคอมก็บอกว่าเขาสนใจเรื่องที่โคเล่าที่โรงพยาบาล แต่ไม่ทันจะพูดจบเขาก็เห็นว่าโคไม่ได้เดินตามมาด้วย มัลคอมจึงเดินมาหาโคที่มีท่าทางหวาดวิตก เขาถามโคว่ามีอะไร โคไม่ตอบ แต่ชำเลืองมองไปตรงทางเดิน ที่นั่นมีคนถูกแขวนคอสามคน ทั้งสามคนนั้นจ้องมองมาที่โค มัลคอมเห็นโคจึงมองตามไปทางที่โคมอง แต่เขาก็ไม่เห็นอะไร เขาจึงหันมาบอกโคว่าเขาไม่เห็นอะไร โคจึงอธิบายเมื่อเวลาเขาเจอผีให้มัลคอมฟัง มัลคอมบอกว่าเขาก็ยังไม่เห็นอะไร มัลคอมจึงพาโคเดินออกจากตรงนั้น และภาพก็ตัดมาที่แม่และโคไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้า แม่เห็นโคดูซึมๆ เธอจึงเข็นรถเข็นให้เร็วขึ้น นั่นทำให้โคยิ้มขึ้นมาได้ ตัดมาที่บ้าน โคกำลังดูโฆษณายาแก้ไอที่แสดงโดยทอมมี่ โคไม่ชอบทอมมี่จึงเอารองเท้าปาไปที่ทีวี ทำให้ทีวีดับ หลังจากนั้นแม่ของโคก็ให้โคทานข้าว แม่ของโคถามว่าทำไมโคเอาสร้อยที่ยายให้แม่ไปซ่อน โคปฏิเสธและบอกว่ามันย้ายที่เอง แม่ของโคได้ยินดังนั้นเธอจึงเริ่มโมโห และเธอก็บอกให้โคพูดความจริง โคก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ นั่นทำให้แม่โมโหและลงโทษโคด้วยการไม่ให้โคกินข้าว โคเดินกลับไปที่ห้องนอน แต่แล้วเขาก็แปลกใจเมื่อเห็นหมาที่เขาเลี้ยงไว้วิ่งออกมาจากห้องเขาเหมือนกับหนีอะไรมา พอโคหันตามหมาที่วิ่งหนีไป ก็มีชายวัยรุ่นคนหนึ่งเดินเข้าไปในห้องของโค โคที่รู้สึกว่ามีคนเดินเข้าไปในห้องของเขาก็ยืนนิ่งมองไปที่ห้องของเขา สักครู่วัยรุ่นคนนั้นก็เดินออกมาและชวนโคเข้าไปดูปืนที่พ่อเขาเก็บไว้ แต่เมื่อวัยรุ่นคนนั้นหันหลังให้โค โคก็เห็นว่าท้ายทอยของวัยรุ่นคนนั้นเละเหมือนถูกยิงด้วยปืน ด้วยความกลัวโคจึงไปขอนอนกับแม่ เขาบอกแม่ว่า ถ้าแม่ไม่โกรธมาก ผมขอนอนด้วยนะครับ แม่บอกว่าแม่ไม่ได้โกรธแล้วดึงโคมากอด แม่ของโคแปลกใจพร้อมกับถามว่าทำไมลูกถึงตัวสั่นขนาดนี้ ภาพตัดมาที่ร้านขายเครื่องประดับ แอนนากำลังขายแหวนเพชรให้กับคู่รักคู่หนึ่งอยู่ ดูเหมือนว่าเธอจะมีทักษะการขายที่ดีมาก ขณะที่เธอกำลังจะห่อกล่องใส่แหวนเพชรให้ลูกค้า ชายหนุ่มคนที่ไปหาเธอที่บ้านก็แบกโซฟาขึ้นมา ดูเหมือนว่าเขาจะทำงานเป็นลูกจ้างของแอนนา แอนนามอบของขวัญวันเกิดให้แก่เขา ชายหนุ่มชอบของขวัญมาก เขาขอบคุณแอนนาด้วยการกอด และแอนนาเองก็กอดเขาเช่นกัน สายตาของแอนนาดูเหมือนจะชอบชายหนุ่ม ในขณะนั้นเองจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นที่หน้าร้าน ทั้งสองวิ่งไปดูที่หน้าร้านก็พบว่ากระจกประตูร้าว เมื่อทั้งคู่ออกมานอกร้านก็ไม่พบใคร ในซอยที่ถัดจากร้านของแอนนาไม่ไกล มอลคอมเดินจากไปอย่างรีบร้อน เขาดูโกรธมาก มอลคอมแอบเห็นที่แอนนาใกล้ชิดกับชายหนุ่มคนนั้น เขาจึงระบายลงกับประตูของร้านแทน มอลคอมมานั่งคุยกับโค เขาบอกโคว่าเขาไม่สามารถรักษาโคได้อีกต่อไป ครอบครัวของเขากำลังจะพัง เขาจะส่งต่อให้หมอคนอื่นดูแลโค โคบอกว่าอย่าทิ้งเขา โคร้องไห้แล้วบอกว่ามีแต่มอลคอมที่ช่วยเขาได้ โคยังถามต่ออีกว่า เชื่อเรื่องความลับที่เขาเคยบอกไปก่อนหน้านี้ไหม มอลคอมบอกว่าเขาไม่รู้จะพูดยังไง โคบอกว่าถ้าคุณไม่เชื่อผม คุณจะช่วยผมได้ยังไง โคยังบอกอีกว่าสิ่งอัศจรรย์บางอย่างมีจริง ตัดมาที่บ้านของมอลคอม เขานั่งนึกถึงคำพูดของวินเซนต์ก่อนที่เขาจะฆ่าตัวตาย มอลคอมจึงไปค้นเอกสารที่เกี่ยวกับเคสของวินเซนต์ มอลคอมนำเทปบันทึกการสนทนาที่รักษาวินเซนต์มาฟัง เขาพบสิ่งที่น่าสนใจในเทป ส่วนแรกคือจู่ๆตัวเขาในวันนั้นก็รู้สึกหนาวขึ้นมาเฉยๆ มอลคอมจึงลองย้อนเทปไปฟังก่อนหน้า เขาเร่งเสียงให้ดังจนสุด จนได้ยินเสียงผู้ชายพูดภาษาลาติน เขาจึงรีบมาหาโคที่โบสถ์ เขาเชื่อแล้วว่าตอนนี้โคสามารถสื่อสารกับผีได้จริง มอลคอมจึงเสนอว่าถ้าอยากให้ผีหายไปต้องรับฟังพวกเขา โคถามว่าแล้วถ้าเขาไม่อยากให้ช่วยล่ะ ถ้าเขาอยากแค่ทำร้ายคนล่ะ มอลคอมบอกว่าเขาไม่คิดอย่างนั้น แล้วภาพก็ตัดมาที่มอลคอมที่กำลังเดินกลับบ้าน เขาเห็นชายหนุ่มที่ทำงานที่ร้านของแอนนาเพิ่งเดินออกจากบ้านของเขา เขาเดินตามชายหนุ่มที่กำลังจะขับรถออกไป มอลคอมตะโกนเรียกชายหนุ่มแต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่สนใจเขาเลย ชายหนุ่มขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว ตัดมาที่บ้านของโค โคที่กำลังหลับอยู่ในเต็นท์ เขาสะดุ้งตื่นเมื่อได้ยินเสียงแม่ของเขาร้องโวยวาย เขาเดินไปดูแม่ที่ห้องก็พบว่าแม่ของเขาฝันร้าย โคใช้มือลูบไปที่หัวของแม่เขา แม่ของโคค่อยๆสงบลง จากนั้นโคก็กลับมาที่เต็นท์ของเขา ในขณะที่กำลังจะเข้าเต็นท์จู่ๆเขาก็หายใจเป็นไอเย็น โครู้ได้ทันทีว่ามีผีอยู่ใกล้ๆ เขารีบเข้าไปในเต็นท์ทันที โครีบเปิดไฟฉาย โคได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ด้านบนของเต็นท์ เขาพบว่าที่หนีบผ้าที่เขาใช้หนีบเต็นท์นั้นกำลังหลุดออก แล้วจู่ๆก็ปรากฏเด็กสาวคนหนึ่งมานั่งในเต็นท์กับเขาด้วย เธออาเจียนออกมา โคไม่รอช้ารีบหนีออกจากเต็นท์ทันที และเต็นท์ก็พังลง โครีบหนีไปซ่อนตัว แต่แล้วโคก็เดินกลับมาที่เต็นท์ของเขา โคดึงเต็นท์ที่คลุมร่างเด็กสาวคนนั้นออก โคถามเธอว่าเธอต้องการจะบอกอะไรเขา จากนั้นภาพก็ตัดมาที่ตอนเช้า โคกำลังนั่งรถโดยสารไปกับมัลคอม ทั้งสองคนมาที่งานศพของเด็กสาวที่ไปหาโคเมื่อคืน โคเข้าไปในห้องนอนของเด็กสาว โคกำลังหาบางอย่าง แต่จู่ๆก็มีมือซีดๆยื่นมาจับขาโคจากใต้เตียง โคตกใจจนนั่งลงกับพื้น ผีเด็กสาวยื่นกล่องใบหนึ่งให้ โคถือกล่องใบนั้นเดินตามหาใครสักคนในงานศพ โคเจอเป้าหมายของเขา เขาเดินถือกล่องเข้าไปหาชายคนนั้นแล้วถามเขาว่า คุณคือพ่อของไคร่าใช่ไหมครับ ชายคนนั้นพยักหน้า โคจึงยื่นกล่องใบนั้นให้เขา โคบอกเขาว่าไคร่าอยากจะบอกอะไรกับคุณ แล้วโคก็เดินจากไปพร้อมกับมอลคอม พ่อของไคร่าเปิดกล่องดูพบว่าในนั้นมีม้วนวิดีโอ เขาเปิดวิดีโอดูพบว่าเป็นวิดีโอที่ไคร่าใช้ถ่ายตอนเธอเล่นเชิดหุ่น แต่เมื่อเธอเชิดหุ่นได้ไม่นาน เธอก็รีบขึ้นไปนอนบนเตียง เพราะว่าเธอได้ยินเสียงคนเดินมาทางห้องของเธอ กล้องยังคงถ่ายอยู่ นั่นทำให้เห็นว่าแม่ของเธอที่ยกอาหารมาให้แอบใส่บางอย่างลงไปในอาหาร เพื่อทำให้ไคล่าป่วย พ่อของไคล่าประจานแม่ของไคล่ากลางงานศพทันที ที่ด้านนอก โคและมัลคอมกำลังคุยกับน้องสาวของไคล่าอยู่ โคเอาตุ๊กตาที่หยิบมาจากห้องของไคล่าให้เธอ โคบอกว่าไคล่าบอกว่าเธอชอบตุ๊กตาตัวนี้ และบอกต่ออีกว่าไคล่าปกป้องเธออยู่นะ น้องสาวไคล่าถามว่าไคล่าจะกลับมาไหม โคตอบว่าไม่กลับมาอีกแล้ว ภาพตัดมาที่ห้องแต่งตัวที่โรงเรียน ครูสแตนลีย์ถืออุปกรณ์การแสดงเข้ามาในห้องเพื่อตามโคไปเข้าฉาก ในห้องมีโคนั่งคุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ พอครูสแตนลีย์เข้ามาผู้หญิงคนนั้นก็ลุกเดินจากไป ครูสแตนลีย์ถามโคว่าเธอคุยกับใครอยู่เหรอ จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็หันมาทางครูสแตนลีย์ทำให้เรารู้ได้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้คือผี เพราะเธอมีแผลไฟไหม้ที่หนักมาก และครูสแตนลีย์ก็มองไม่เห็นเธอ โคเดินตามครูสแตนลีย์ออกไปพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณที่ให้เขารับบทนี้ ครูสแตนลีย์บอกว่า สมัยที่ครูมาเรียนที่นี่ใหม่ๆ ไฟไหม้โรงละครนี้ด้วย โคตอบไปว่าผมรู้ครับ จากนั้นการแสดงก็เริ่มขึ้น โคได้รับบทเป็นชายดูแลม้าที่สามารถดึงดาบจนกลายเป็นกษัตริย์อาเธอร์ได้ โคมีความสุขมาก เพื่อนๆแบกเขาขึ้นแล้วส่งเสียงโห่ร้อง หลังจากจบการแสดง เขาเล่นดาบที่เขาใช้แสดงในโบสถ์ มอลคอมนั่งเป็นเพื่อนเขา มอลคอมบอกว่าโคแสดงเก่ง นั่นทำให้โคชอบใจเป็นอย่างมาก แล้วจู่ๆโคก็พูดขึ้นมาว่า ผมรู้วิธีที่จะทำให้คุณคุยกับเมียได้แล้ว มอลคอมมองมาที่โคอย่างสงสัย โคพูดต่อว่ารอให้เธอหลับแล้วค่อยพูดกับเธอ ทีนี้เธอจะฟังที่เขาพูด โคยังพูดต่อว่า ต่อไปนี้เราคงจะไม่ได้พบกันอีกแล้วใช่ไหม มอลคอมบอกว่าเราพูดกันหมดทุกอย่างแล้ว ต่อไปคุยกับคนใกล้ตัวเราบ้าง โคพูดพร้อมน้ำตาคลอว่า เราแกล้งทำเป็นว่าจะมาเจอกันวันพรุ่งนี้ดีไหม มอลคอมยิ้มแล้วบอกว่า ได้สิ แล้วมอลคอมก็เดินจากไป ภาพตัดมาที่ถนนที่มีรถติดเพราะอุบัติเหตุ โคและแม่ของเขานั่งอยู่ในรถที่จอดเพราะรถติด แม่ของโคกล่าวขอโทษที่ไปไม่ทันงานแสดงละคร โคบอกแม่ว่าเขาไม่ได้โกรธ ทั้งสองเงียบกันไปสักพักก่อนที่โคจะพูดขึ้นมาว่า ผมพร้อมที่จะบอกความลับของผมกับแม่แล้ว แม่ถามว่าอะไรล่ะ โคบอกว่าอุบัติเหตุข้างหน้านั่น มีคนตายหนึ่งคนเป็นผู้หญิง แม่ของโคจึงถามว่าลูกเห็นเหรอ แล้วแม่ของโคก็พยายามมองหาศพผู้หญิงคนนั้น โคตอบว่าเห็นครับ แม่โคจึงถามต่อว่าเธออยู่ตรงไหนล่ะ โคตอบว่าเธออยู่หน้าต่างฝั่งผมครับ แม่โคบอกว่าลูกทำให้แม่กลัวนะ โคบอกว่าบางครั้งผมก็กลัวเหมือนกัน แม่ถามต่อว่าใคร โคตอบไปว่าผี แม่ถามว่าลูกเห็นผีเหรอ โคพยักหน้า โคยังเล่าต่ออีกว่าผีพวกนี้อยากให้เขาช่วย โคเห็นแม่เงียบไปจึงถามว่าแม่คิดว่าผมบ้าใช่ไหม แม่ของโครีบปฏิเสธ เธอบอกว่าขอเวลาแม่คิดหน่อย โคจึงบอกว่ายายฝากสวัสดีมาครับ ยายฝากขอโทษที่เอาสร้อยไป เพราะยายชอบมันมาก แม่ไม่เชื่อที่โคพูด โคจึงบอกว่ายายฝากมาบอกว่ายายไปดูแม่เต้นรำตอนเด็ก แล้วโคยังพูดถึงเรื่องที่มีแต่แม่และยายเท่านั้นที่รู้ นั่นทำให้แม่ของโคเชื่อว่าโคเห็นผีจริง และสองแม่ลูกก็กอดคอกันร้องไห้ ภาพตัดมาที่มอลคอมที่กลับมาที่บ้าน เขาเจอแอนนานอนหลับอยู่บนโซฟาโดยเปิดวิดีโองานแต่งงานทิ้งไว้ด้วย มอลคอมนั่งลง เขาเรียกชื่อแอนนา สักพักแอนนาก็ละเมอว่าฉันคิดถึงคุณ มอลคอมบอกว่าผมก็คิดถึงคุณ แอนนาละเมอว่าทำไมคะมอลคอม มอลคอมถามว่าอะไร แอนนาละเมอต่อว่าทำไมคุณทิ้งฉันไป มอลคอมบอกว่าผมไม่ได้ทิ้งคุณ แล้วแอนนาก็ขยับตัวทำให้แหวนที่อยู่ในมือตก มอลคอมจำได้ว่านั่นคือแหวนแต่งงานของเขา เขาดูที่นิ้วของเขา แหวนวงนั้นไม่ได้อยู่บนนิ้วของเขา จู่ๆมอลคอมก็นึกถึงคำพูดของโค ผมเห็นคนตาย พวกเขาไม่รู้ตัวว่าตายไปแล้ว ผมเห็นพวกเขาตลอดเวลา พวกเขาแค่เห็นสิ่งที่พวกเขาอยากจะเห็น แล้วหนังก็เริ่มเฉลยว่าทำไมมัลคอมถึงเปิดประตูห้องใต้บันไดไม่ได้ เพราะมีโต๊ะมาขวางไว้ แต่ตอนแรกมัลคอมมองไม่เห็น มัลคอมหันไปมองแอนนาที่หนาวจนไอเย็นออกมาจากปาก แล้วเขาก็นึกถึงเหตุการณ์วันที่เขาถูกยิง กระสุนทะลุร่างของเขาไป เขาเสียเลือดจนตาย มัลคอมมานั่งที่ด้านหน้าของแอนนา เขาบอกแอนนาว่าเขารักเธอ แอนนายิ้มออกมา มัลคอมบอกว่าหลับเถอะ พรุ่งนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป แอนนาละเมอว่าราตรีสวัสดิ์มัลคอม มัลคอมบอกว่าราตรีสวัสดิ์ที่รัก และหนังก็ได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ สำหรับ Sixth Sense สัมผัสสยอง หนังหักมุมมากเลยใช่ไหมล่ะครับ หนังเรื่องนี้ถือเป็นตำนานหนังหักมุมเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลย ฝากทุกท่านกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ